ครับก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ ไม่มีอะไรจะให้ชมนะครับ วันนี้ก็มาชม ครับบอนในตู้ อันนี้มีตู้เดียวนะครับ บอนในตู้ครับตอนนี้มันงามมากใบใหญ่มากนี่ก็เป็นพวกลูกไม้นะครับเนี่ยเทียบกับฝ่ามือ นะครับ ใบมากเปอะๆแนวเปอะๆด่างๆนะครับเล็กๆนี่ครับกอใหญ่เลย ลูกไม้นะครับ แล้วก็ถ้าใครยังจำกันได้นะครับ แววมยุราครับถ้าใครยังจำกันได้ผมเคยดูคลิปแล้วไปย้อนดูคลิปได้นะครับ ตอนนี้ก็งามหมดแล้วนี่วังทองครับ แต่ตอนนี้โดนแดดน้อยไปหน่อย นะครับในตู้สแลนผมหนาไป นะครับแล้วก็โดนแดดน้อยไปหน่อย นี่ครับแววมยุรา ที่เห็นไกลๆนั่นก็เป็น เทพทรงศิลป์ครับ เทพทรงศิลป์ปกติแดงมากแต่ตอนนี้คือ เหมือนว่าแดดโดนน้อยไปหน่อยครับ อันนี้ก็เก็บไว้ นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรจะรีวิวมารีวิวในตู้ครับนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นมนต์สวรรค์หรือว่าดาวเหนือนะครับ ใบใหญ่มาก นะครับ เพราะว่าคล้ายๆกัน2ตัวนี้ครับแล้วก็นี่นางวิชุดานะครับแล้วก็ คุณหญิงทองม้วน นะครับแล้วก็นี่ ลูกไม้อีกต้นหนึ่งใหญ่มาก นะครับ มีอีกหลายๆตัวนะครับประมาณนี้ นี่ก็มาพาเดินดูเล่นๆแล้วกันครับ ตัวนี้นี่ก็จะเป็น เทพทรงศิลป์อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นดาวเหนือหรือมนต์สวรรค์ครับ ที่2ต้นแล้วก็นี่ครับทศกัณฐ์ ตอนนี้เตรียมไว้ตั้งแม่ครับแล้วก็นี่ครับใบใหม่มาแล้ว หมอสีน้อย นะครับอยู่ในตับหมอแล้วก็ใบขาวๆนี่น่าจะเป็นลูกไม้ นะครับไม่มีอะไรปล่อยยาวเลยนี่ก็ลูกไม้ครับ ลูกไม้ ก็มี นี่ครับประมาณนี้นะครับคร่าวๆ วันนี้ก็เลยมาให้ชมกันเล่นๆครับ เผื่อมีต้นไหน คือตอนนี้มันเต็มตู้มากแน่นมากเดี๋ยวผมถ่ายไกลๆให้ดูครับแน่นมาก เนี่ยครับเต็มตู้มากเลย แน่นตู้แล้วผมก็ไม่รู้จะไปเก็บไว้ตรงไหน นะครับอากาศช่วงนี้ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวฝน เดี๋ยวแดด นะครับณวันที่ถ่ายเนี่ย มีลมแล้วเริ่มเย็นเนี่ยอากาศ <laughs> เริ่มเย็นอีกครั้งนะครับวันนี้ อากาศเริ่มกลับมาหนาวครับ21องศาประมาณครับ ก็มีหลากหลายปนกันไปครับ แอบมีใบไผ่ เป็นหนึ่งต้น นะครับ ก็เลี้ยงไว้เรื่อยๆครับปล่อยยาวๆ ผมไม่เคยไป ทำอะไรเลยครับชุดนี้ก็เลี้ยงอยู่ในกระถางยาวๆดูดิครับ กระถาง4 นิ้วครับ องค์หญิงทอฝันโตได้ขนาดนี้เลย นะครับนั้นน้อยต้นที่ผมจะเปลี่ยนกระถางใหญ่ครับ ก็มีแอบมีลูกไม้สีชมพูนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ นี่ ครับวังทองเป็นไม้ได้รางวัลยอดเยี่ยมปีไหนผมจำไม่ได้นะครับเป็นไม้สวยนะครับฟอร์มสวยนะจริงๆเป็นฟอร์มสวยมาก นะครับขนาดนี้ผมไม่ได้ค้ำไม่ได้เลยนะครับจริงๆฟอร์มเขาสวยมากแต่ผม พื้นที่ไม่พอ นะครับก็เลยปล่อย เลี้ยงเอาเป็นตั้งแม่เอาอย่างเดียวครับ ถ้าหวานต้องนี่เลย แววมยุราครับ สวย ต้นนี้ชอบนะชอบส่วนตัวเลยเพราะว่าสีเขาหวานดี เลี้ยงในที่ร่มสีแสงขนาดนี้กำลังดีครับแต่จริงๆแล้วตู้นี้มันไม่ค่อยโดนแดดจัดครับ ถ้าโดนแดดจัดๆอีกจะดีครับมันไม่ค่อยโดนแดดจัดเท่าไหร่ ครับประมาณนี้ครับ ห่างหายไปนานไม่มีเวลา ต้นในสุดจะเป็นหมอยอดเดชนะครับต้นนี้ครับหมอยอดเดชแต่มันไม่กัดแดงเพราะว่ามันอยู่ในที่ร่ม ก็เลยไม่ได้แดงอะไรกับเขา นะครับ เดี๋ยวให้ไปดูอีกที่หนึ่งนะครับเล็กๆครับ ครับนี่ก็เป็นอีกตู้หนึ่งที่ผมเก็บแม่พันธุ์ไว้นะครับก็ มีหลากหลายครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมมา คร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับมีพวกชมพูสิริ นาลีบุรพาหมอยอดเดชนะครับแล้วก็เท้าพันตา นะครับ หมอยอดเดช แล้วก็ไล่มาเป็นสาวเมืองสิงห์ นะครับ นี่ก็เป็นหยาดฝนผู้ใหญ่โชติ ต้นเล็กนะครับ ไม่เคยเอาไปขายครับ แล้วก็จะมี โซนในนี้ตั้งแม่ไว้ทั้งนั้นครับอันนี้เป็นบันดาลทรัพย์ แล้วก็ ลูกไม้ต่างๆครับแล้วก็มีพญานาหมื่นนะครับหมอแดงหมื่นหารแล้วก็ลูกไม้ ที่ยุบก็มีพวกเพชรเจ็ดสีนะครับหลวงปู่สิทธิ์ ที่ยุบไว้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ก่อน นะครับเพื่อนๆเห็นกันชัดไหมเอ่ย ครับประมาณนี้ก็เดี๋ยววันหน้าจะพามาบุกตู้นี้บ้างนะครับ เป็นตู้แม่พันธุ์นะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อน นะครับสวัสดีครับ